คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง ศึกษาพระธรรมทำจิตใจให้สูงส่งรักษาศีลให้มั่นคงจะไม่ลง อบาย คบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตชีวิตก็มีความหมาย พระศาสดาไม่สอนให้คน
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำคืนวันนี้ด้วยศรัทธาของคุณบุญยิ่งเนนจิบศรัทธาของคุณบังออนโพสีปัทมากุลศรัทธาของคุณพัสนันพ้นภัยและศรัทธาของคุณสุชาดาโพเงินร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพ ขออนุโมทนาในกุศลศรัทธาของท่านดังกล่าวแล้วมาณโอกาสนี้ และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพส่งเสริมงานเผยแผ่ธัมมะสร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทานตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัสว่าสัพพทานังธัมมทานังชินาติก็แปลว่าให้ธัมมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง มหากุศลจากการที่ร่วมกันให้ธัมมะเป็นทานในคืนนี้ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้คุณบุญยิ่งเนนจิบให้คุณบังออนโพสีปัทมากุลให้คุณพัดคุณพระสนันพ้นภัยและให้คุณสุชาดาโพเงินทุกท่านขอจงได้มีความสุขกายสุขใจพร้อมทั้งมีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะสามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัยทั้งหลายทั้งปวง ขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณสุชาดาอุตริศรัทธาของคุณปราณีสงเคราะห์ธรรมศรัทธาของคุณศักดาเผือดงามศรัทธาของคุณบางอ่อนเต็มชื่นร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพ ก็จะได้อนุโมทนาสาธุกันในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้ได้เวลาฟังธัมมะแล้ว ขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อจากคราวที่แล้วจากนี้ได้เลยครับ
การเกิดขึ้นตรงเนี้ย ต้องการให้เขาได้มีกินมีใช้ต้องการให้เขาร่ำรวยเนี่ยมันเป็นของเรา พอชาติหน้าวิบากเจตนาตัวนี้เกิดขึ้นแก่เราปุ๊บโอ้ยมีกินมีใช้เงินทองไหลมาเทมาร่ำรวย เนี่ยเชื่อกฎแห่งกรรมต้องเชื่อตรงนี้ เชื่ออย่างนี้จึงจะถูกต้อง นะ หรือเมื่อวานหรือเมื่อไหร่เนี่ยนะผมคุยกัน คุยกันก็ใครนึกจำไม่ได้อายุมันมากแล้วเป็นเงี้ย มันก็ค่อยๆเสื่อมไปนะไอ้สัญญาเนี่ย แต่ว่าจำได้ว่าพูดพูดกับใครไว้นึกไม่ออกจริงๆจำได้ว่าเขาบอกเนี่ยเขาถูกโกงมาตลอด อ่า ผมก็เลยบอกเขาไปว่าอ้าว ถ้าเราถูกโกงมาตลอดแล้วทำไง วิธีที่ดีนะตั้งจิตเลยนะเจ้าพระคุณทรัพย์ที่เขาโกงไปได้เนี่ยขอให้เขามีกินมีใช้ขอให้เขาร่ำรวย ขออย่าให้เขาไปโกงใครต่อใครอีก ขอให้เขาร่ำรวยเพราะทรัพย์ที่โกงจากเราไปเชียวนะเจ้าพระคุณเนี่ยบอกเขาไปอย่างเงี้ย นะอ้าวถ้าลงเขาโกงเราแล้วเขาไปร่ำรวยเนี่ยถือว่าเรามีอุปการะคุณต่อเขาอย่างมากทีเดียวนะครับใครจะคิดยังไงก็ช่างเถอะ ผมก็แนะนำไปนะ นะลงมันโกงไปได้ก็ไม่ต้องไปคิดไปทวงมันคืนนะตั้งจิตอธิษฐานตามหลังมันไปเลยเอาเจ้าพระคุณ ขอให้ร่ำให้รวยนะขอให้เป็นเศรษฐีเพราะเงินที่โกงฉันไปเชียว มีเยอะนี่ครับ นะเวลายากจนมาแล้วไปกู้เขา ไปยืมเขา พอกู้ยืมเขามาได้แล้วไม่ให้เขาหรอกทั้งดอกทั้งต้น นะบางคนมาเรียกว่าเรียกกันว่าโกงแบบหน้าด้านๆเลย ฉันไม่ให้แกอ้าว เห็นไหมเวลาทุกข์เดือดร้อนขึ้นมาเราก็มีเมตตาธรรมนะ เนี่ยบางคนบอกเนี่ยหมดหลายหมื่นเป็นแสนเลยก็มี เนี่ยมันก็โกงอ่ะฉันจะไปทำยังไงได้อ้าวอย่าไปคิดว่าไม่รู้จะทำยังไง ถ้ารู้ว่ามันโกงไปแล้วก็อธิษฐานจิตเลยเพราะมันโกงแล้วมันไม่ให้เราแน่ เมื่อมันไม่ให้เราแน่เราก็อธิษฐานตามหลังเจ้าพระคุณขอให้มันร่ำมารวยด้วยทรัพย์ที่โกงเราไป ขอให้มันทำมาค้าขึ้นมั่งมีเป็นเศรษฐีเพราะทรัพย์ที่โกงเราไปเชียวนะพระคุณ นั่นแหละครับ สิ่งที่เราได้คือเจตนาดีต่อเขา แต่สิ่งที่เขาได้จากเราเนี่ยเขาได้เงินจากโกงไปเนี่ยแต่เขาจะต้องถึงความวิบัติเพราะเจตนาเขาคือโกง ชาติหน้าเขาก็ถูกโกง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 เพราะเจตนาโกงมันเกิดขึ้นแก่เขา แต่เจตนาที่ให้ร่ำรวยเนี่ยมันเกิดขึ้นแก่เรา เห็นไหมครับ เขาเรียกกันว่า เอาขยะมาทำปุ๋ย มันจะเหม็นสักหน่อยก็ทนเอา นะ มันเผาลนจิตใจเราให้เร่าร้อนนะไอ้ขยะหมายถึงกิเลสคนเนี่ย ดังนั้นเราเคยเมตตาปราณีต่อเขาเอื้อเฟื้อต่อเขา เขาคดเขาโกงเอ้าทำใจ เอาไอ้สิ่งที่เขาคดโกงมาทำปุ๋ยให้ชีวิตจิตใจของเรา เจริญได้บุญได้กุศลมาเลย ตั้งจิตอธิษฐานตามหลังมาเลย เอาละมึงโกงนะ กูขอตั้งจิตอธิษฐาน นะขอให้มึงนี่ร่ำรวยเพราะทรัพย์กูที่มึงโกงไปเชียว นั่นต้องอย่างนั้นครับ ขอให้ร่ำให้รวยตั้งจิตอธิษฐานตามหลังมาเลย อย่าไปแช่ง เอาไปแช่งชักหักกระดูกเขาเนี่ยไอ้เจตนาที่แช่งเขามันเป็นสมบัติของเรา ตั้งเจตนาให้มันร่ำมันรวยไปเลย นะ แล้วเราก็จำไว้ สอนตัวเองบ้าง นะเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดเห็นไหม นะเห็นไหมเอ็นดูเขาเอ็นเราขาด นะ ตั้งความปรารถนาดีก็คนไม่มีศีลนะจำไว้ครับมันไม่เกิดประโยชน์นะฮะ นะช่วยเหลือคนพาลเนี่ยอย่าไปหวังกลับคืน ถ้าคนพาลมันมาขอความช่วยเหลือก็ นะเอาช่วยมันไปแล้วก็อย่าไปแล้วอย่าไปคิดว่ามันจะต้องมาให้เรานะฮะ ถ้าลงมันบากหน้ามาหยิบมายืมอะไรก็ทำใจไว้ว่ามันก็บากหน้ามายืมถ้าคนพาลมันมาขอความช่วยเหลือก็ นะเอาช่วยมันไปแล้วก็อย่าไปแล้วอย่าไปคิดว่ามันจะต้องมาให้เรานะฮะ ถ้าลงมันบากหน้ามาหยิบมายืมอะไรก็ทำใจไว้ว่ามันก็บากหน้ามายืมนั่นแหละสารพัดที่จะพูดดี แต่ว่าเอาเพื่อไม่ให้เสียไมตรีกันฉันช่วยได้แค่เนี้ย ขอยืมสักหมื่นบาทบอกแหมช่วยได้แค่ร้อยบาทเองนะเจ้าพระคุณหรือสิบบาทเท่านั้นเองเนี่ย นะช่วยได้แค่นี้จริงๆไม่มีให้ยืมบอกเข้าไปเลย เงินเรามีเยอะแยะไปแต่เราไม่ได้มีให้ยืมเรามีไว้เก็บของเราอ่ะใช่ไหม เราจะถือว่าเราโกหกก็ไม่ได้มันต้องเล่นแบบนี้คนผ่านนะ ดังนั้นก็ต้องระวังไว้ด้วยนะประเภทเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดเนี่ย แล้วอย่าไปโทษตัวเราเองไม่ได้ เออไปโทษเขาก็ไม่ได้ มันต้องโทษเรา เรามีเงินน่ะเราไม่มีปัญญารักษาทรัพย์เองอ่ะ มันก็ต้องถูกเขาโกงอ่ะสิ ถ้าเรามีปัญญารักษาทรัพย์เนี่ยจะไปถูกโกงได้ยังไง นะ นี่แหละครับ คนรักคนใคร่กันเนี่ย ปัญหามันมีอยู่สองเรื่องนะเรื่องเงินอย่างหนึ่งนะ นะเรื่องเงินอย่างหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งก็คิดเอาเองก็แล้วกันนะนะ ความเห็นแก่ตัวกันนะ คนรักคนใคร่กันนี่ความเห็นแก่ตัวอย่างหนึ่งเรื่องเงินอย่างหนึ่งมันจะเป็นเครื่องบาดหมางกัน เราก็ต้องรู้จักเสียสละ มีเงินเราก็ต้องรู้จักเก็บรู้จักออมไม่ใช่เขาเขายืมหมื่นหนึ่งให้เขาไปหมดเลย เดี๋ยวฉันไปเขายืมเพื่อนที่หลังได้แกเดือดร้อนเอาไปก่อน เสร็จนะครับ มันได้ไปแล้วมันก็ยิ้มดิยิ้มแล้วก็ว่าเราโง่สิด้วย พอเราไปทวงคืนมันก็บอกว่าเรื่องอะไรฉันจะให้แกฉันจะโกงแกอ้าว เล่นโกงกันหน้าซื่อๆเลยนะเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ครับเรื่องวิบากกรรมเนี่ยนะให้เราได้เข้าใจเถอะมันมีบทบาทต่อชีวิตเรา นะถูกกล่าวตูเพราะอะไรเพราะเคยโกหกเขามา ต้องแตกกับเพื่อนฝูงเพราะอะไร เพราะเราเคยพูดส่อเสียดเข้ามานะมีเพื่อนก็แตกกันหมด ได้ยินแต่ถ้อยคำที่ไม่ถูกหู นั่งที่ไหนก็คนโน้นก็ด่ากันคนนี้ก็ด่ากันเราก็ต้องพลอยได้ยินไปด้วยดีไม่ดีมันก็ด่ามาใส่เอาเราด้วย ว่านั่งหน้าทนอยู่ได้ยังไงนะ เพราะเราเคยพูดคำหยาบกับคนอื่นเข้าไว้เราจึงได้ยินแต่ถ้อยคำไม่ถูกหูครับ นะ เราเคยพูดจาเหลวไหลไร้สาระเอาไว้ มาชาตินี้ก็ได้ยินแต่ถ้อยคำที่มันเป็นอัปมงคลนะไม่เจริญ เรายากจนเพราะอะไร นะพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่ายากจนเพราะเหตุที่ให้ทานอย่างเสียไม่ได้จำไว้ให้ทานแต่ให้อย่างเสียไม่ได้โยนโยนคว่างคว้าง ไล่มันไปให้พ้นหน้านั่นแหละเราเลยยากจน ถูกหลอกลวงเพราะเหตุอะไร สาเหตุที่ชาตินี้ถูกหลอกลวงอยู่เรื่อย ไม่พ้นคนนี้หลอกคนนั้นมาหลอกต่ออีก เพราะอดีตชาติเราเป็นคนประพฤติมิจฉาชีพมีอาชีพที่ไม่สุจริต มาชาตินี้จึงต้องถูกหลอกลวงจำไว้ เกิดในตระกูลเลว เกิดในตระกูลต่ำเพราะอดีตชาติดื้อด้านว่ายากสอนยาก นะสอนให้ดีไม่เอาจะเอาไอ้สิ่งที่มันไม่ดี มีผิวพรรณไม่สะสวยน่าเกลียดเข้าไปที่ไหนก็มีคนเรารังเกียจ เพราะอดีตชาติเป็นคนโกรธจัดขี้โกรธนะจำไว้ เกิดมาชาตินี้มีกำลังน้อย ทำอะไรนิดก็เหนื่อยทำอะไรหน่อยก็เหนื่อยไม่ค่อยจะมีกำลังวังชา อดีตชาติเราเป็นคนที่ขี้ริษยาคนทั้งหลาย เกิดมาโง่เง่าเต่าตูนไม่มีปัญญาคลึ นะ เนี่ยโง่เง่าเพราะเหตุที่อดีตชาติไม่ฟังธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ไม่ไต่ถาม นะไม่ศึกษาพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า เกิดมาจึงต้องโง่เง่าไง
นี่ก็เพราะว่าจิตใจของเรานี่ ถ้าขาดความรู้ถูกขาดความเข้าใจถูกซะแล้วก็ มันย่อมนำไปสู่ความมืดมน นำไปสู่ความมัวเมาได้ แล้วการดำเนินของชีวิตก็จะเป็นไปในทางที่ผิดพลาดได้ครับ ฉะนั้นจึงต้องนำความรู้ถูกนำความเข้าใจถูกใส่ใจไว้เพื่อจะได้เอาไว้เป็นสมบัติของชีวิต คนเราจะลงมีความรู้ถูกความเข้าใจถูกเอาไว้เป็นสมบัติของชีวิตแล้วก็ เวลาพูดมันก็พูดถูกนะ เวลาทำมันก็ทำถูก เวลาคิดมันก็คิดไปในทางที่ถูกนั่นแหละครับคือสิ่งที่เราจะต้องแสวงหาเอาไว้ให้เกิดประโยชน์ต่อชีวิตของเราท่านทั้งหลายกันนะครับ พบกันก็มีจุดมุ่งหวัง ต้องการให้ชีวิตของเราท่านทั้งหลาย ได้มีความรู้ โดยอาศัยหลักคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า เป็นหนทาง หรือเป็นลัทนาวาที่จะนำชีวิตไปสู่ความรู้ถูกความเข้าใจถูกเพราะฉะนั้นรายการนี้ จึงถือว่าเป็นรายการที่จะนำให้ท่านสาธุชนทั้งหลาย มีเข็มทิศของชีวิตไปในทางที่ถูกไปในทางที่ควรตามที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนไว้อย่างดีแล้วนั่นเองครับ ชีวิตเรานี่ถ้าลงได้มีความรู้ถูก มีความเข้าใจถูกไว้เป็นสมบัติของชีวิตได้แล้วก็ ถือว่า เป็น อริยทรัพย์อันประเสริฐประจำชีวิตทีเดียวนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีที่เราได้มาเนี่ย มันก็อิงอาศัยกันได้ชั่วคราวหมายถึงทรัพย์ภายนอกนะครับ แต่ถ้าเป็นทรัพย์ภายในเช่นสติปัญญาศรัทธาศีลต่างๆเหล่านี้แล้วก็มันเป็นอริยทรัพย์เป็นทรัพย์ภายใน เป็นที่พึ่งของชีวิตได้ ฉะนั้นทุกเช้านะครับ ถ้าหากว่าท่านตื่นแล้วก็ ฟังรายการ รายการเปิดใจใส่ธรรมเนี่ย มาเชิญชวนท่านสาธุชนทั้งหลาย หาความรู้หาความเข้าใจกัน ผมทำหน้าที่เป็นตัวแทนท่านสาธุชนทั้งหลาย ไปศึกษาค้นคว้า หาเหตุผลหาความรู้หาความเข้าใจที่เป็นประโยชน์ต่อชีวิต จากคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็เอามาประกาศ มาตีแผ่ มาบรรยายอธิบายให้ท่านผู้ฟังได้รับฟัง ครับผมก็ ถือว่าทำหน้าที่ นะครับแทนท่านสาธุชนทั้งหลาย ไปศึกษาค้นคว้ามา และก็มาบอกเล่ากล่าวสิบให้ได้ความรู้ได้ความเข้าใจจากคำสั่งสอนที่พระพุทธเจ้าได้สอนไว้นะครับ ถ้ามิฉะนั้นแล้ว เราก็จะไม่รู้ว่าอะไรมันเป็นประโยชน์ต่อชีวิต เพราะฉะนั้นก็ พบกันทุกครั้งก็ จุดหมายปลายทางที่สำคัญยิ่งใหญ่ก็คือ ทำให้เกิดความรู้เกิดความเข้าใจ นะครับ ใจของเราได้ความรู้ได้ความเข้าใจก็เป็นบุญของชีวิตทีเดียว ก็ไม่ใช่เรียนนะครับบรรยายพูดถึงธัมมะ เมื่อวานนี้ได้รับโทรศัพท์จากท่านผู้ฟังบอกว่าระยะสองสามวันนี้ได้ฟังธัมมะแล้วชื่นใจ ขอให้บรรยายธัมมะแบบเมื่อวานนี้อีกสักครั้งเถอะอ้าว ผมก็เห็นว่า พูดเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกันกับชีวิตจิตใจมาเยอะละ ก็น่าจะเบื่อแล้วกระมังคิดจะเปลี่ยน ได้รับโทรศัพท์ขอร้องให้พูด ย้ำอีกนะครับเพื่อที่จะได้ มองเห็นคุณค่าของชีวิตเพิ่มขึ้นมากขึ้น ผมก็เลยตกลงใจ วันนี้ จะพูดแล้วก็เชิญชวนท่านสาธุชนทั้งหลาย มาสำรวจ สำรวจชีวิตกัน ว่าชีวิตของเรานี่ เราได้อะไรกับการมีชีวิตกันบ้างครับ ถ้าเราไม่สำรวจกันซะบ้างเนี่ย เราจะมองแต่ข้างหน้าอย่างเดียว คิดจะเอาคิดจะทำคิดอะไรต่ออะไรมองแต่ข้างหน้า ถ้าไม่ได้เหลียวหลังดูชีวิตซะบ้างนี่ เราจะไม่ทราบนะครับ เราจะไม่ทราบว่าตั้งแต่อดีตมาถึงปัจจุบันที่ผ่านมาเนี่ย เราได้ทำความดีไว้บ้างหรือเปล่า เราได้ทำความชั่วไว้บ้างหรือเปล่า ก็สำรวจตรวจดูซะบ้าง เพื่อที่จะได้ประเมินผลชีวิตของตนเอง เพราะว่าเวลาของชีวิตนี่มันก็มีไม่มากแล้วครับ เอาตัวเลขสวยๆก็ประมาณ สามหมื่น วัน ถ้าจะเอากันตรงๆตามหลัก เรียกกันว่ามาตรฐานชีวิตโดยยึดหลักที่พระพุทธเจ้ายังมีพระชนชีพอยู่ ในครั้งนั้นอายุไข ของประชาชนในการ อายุไขของประชาชนในยุคนั้นก็ร้อยปีเป็นอายุไข หลักเกณฑ์ในการกำหนดท่านกล่าวว่า ตอนนี้มันอยู่ในขาลงร้อยปีจะลดปีหนึ่งร้อยปีจะลดปีหนึ่งอายุไขของมนุษย์เราเนี่ยนะ ฉะนั้นตอนนี้พระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้ว สองพั ห้าร้อยสี่สิบสามปี ถ้าจะเอาเกณฑ์แค่ สองพันห้าร้อย ปีเป็นหลักจำง่ายแล้วก็ อายุไข ของเราท่านทั้งหลาย ก็อยู่ในเกณฑ์เจ็ดสิบห้าปี นะครับ เจ็ดสิบห้าปีหย่อนนิดนิดหนึ่งเพราะนี่ล่วงไปแล้วตั้งสี่สิบสามปี นะถ้าล่วงไปถึงห้าสิบปีมันก็จะเหลือ เจ็ดสิบสี่จุดห้า นะ เป็นอย่างนี้เอาเป็นว่าตัดจุดทิ้งก็ยังรักษายอดเต็มเดิมก็เจ็ดสิบห้าปี ในจำนวนเจ็ดสิบห้าปีนี่ถ้าเราคิดเป็นวันปีหนึ่งสามร้อยหกสิบห้าวัน แล้วก็เอาไปคูณกับเจ็ดสิบห้าปี มันจะได้ตัวเลขออกมาก็คือ สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า วัน สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า วันเท่านั้นเองนะครับ ฉะนั้นเราใช้มาแล้วกี่วันเนี่ย มันก็จะต้อง เอาสามร้อยหกสิบห้าตั้งคูณด้วยอายุปัจจุบันนะครับ ถ้าเราทำอย่างนี้แล้วก็เราก็จะได้ตัวเลขออกมาไม่เท่ากัน ไม่เท่ากันนะ นะ อย่างผมตอนนี้ก็อายุห้าสิบห้าปีย่างห้าสิบหกปีแล้วเนี่ย อายุตอนนี้มันก็เรียกกันว่า ใช้ไปแล้วสองหมื่น สี่ร้อยสี่สิบวันนะครับ ยังเหลืออีก หกพัน เก้าร้อยสามสิบห้า วัน หกพันเก้าร้อยสามสิบห้า วันเองนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็ เท่ากับว่า ยังเหลือไม่เท่าไหร่หรอกนะครับ ยังเหลือไม่เท่าไหร่ ประมาณสักสิบปีนะฮะ ประมาณสิบปี สิบปีก็ ไม่อยู่แล้วหนีแล้ว ฉะนั้นท่านสาธุชนทั้งหลายก็ <coughs> ลองประมาณของเราชีวิตเราดูก็ได้ นะ สูตรตรงนี้ผมได้เขียนไว้ในหนังสือความรู้เรื่องชีวิต ถ้าคิดตัวเองเออถ้าคิดยังไม่ถูกก็ลองเปิดในหนังสือความรู้เรื่องชีวิตหน้าสี่สิบสามเนี่ยมีครับ หน้าสี่สิบสามเนี่ยมี ก็จะรู้ว่าเวลาของชีวิตเราเนี่ยใช้ไปแล้วกี่วัน ยังเหลืออีกกี่วัน และผมก็เขียนเตือนท้ายไว้ว่าและไอ้วันที่เหลือเนี่ยเราจะไปทำอะไร อย่างผมเองเหลืออีก หกพันเก้าร้อย กว่าวันเนี่ย มันก็ต้องคิดหนัก ก็เลยต้องทำงานให้มันหนัก งานที่หนักก็คือ งาน ปฏิบัติเพื่อที่จะให้ได้บุญนั่นนะครับ เรียกกันว่าทำบุญให้กับชีวิตหนักๆนะ ทำบุญให้กับชีวิตหนักๆอย่างที่แล้วแล้วมาก็เชิญชวนท่านสาธุชนทั้งหลายเนี่ย สมาทานศีลห้ากัน แล้ว พรรษาเนี่ย ก็จะมาเชิญชวนท่านสาธุชนทั้งหลาย สมาทานศีลแปดศีลอุโบสถกัน ทุกวันพระเอาสิ ผมจะเริ่มเชิญชวนท่านสาธุชนทั้งหลายทำบุญกันให้หนักๆแต่ไม่ได้หมายความว่าทำบุญโดยใช้เงินนะครับ เรื่องเงินเรื่องทองนี่เอาไว้ก่อน ครับอย่าไปทำมากครับ ทำมากแล้วประเดี๋ยวหมด ต้องรู้จักประมาณในการทำบุญ จะทำบุญทั้งทีอย่าเป็นหนี้เป็นสินเขา ทำตามกำลังทรัพย์ที่พอจะมี แล้วอย่าให้เกินกำลังถึงกับหมดเนื้อหมดตัวนะครับ หลักท่านบอกว่ามีทรัพย์ ถ้าคิดจะทำบุญอย่างเต็มที่ให้แบ่งเป็นสี่ส่วน ส่วนที่หนึ่งเก็บเอาไว้ทำทุนเนี่ย ส่วนที่สองทำบุญใส่บาตร ส่วนที่สามเก็บไว้ซื้อยารักษาโรค ส่วนที่สี่บริโภคในครอบครัว นั่นแสดงว่าถ้าเกิดมีบาทหนึ่งอย่าไปทำสมดบาทหนึ่งนะครับ ทำอย่างมากที่สุดได้แค่ยี่สิบห้าสตางค์ นี่สูตรนะฮะสูตรในการทำบุญ อย่าไปหลงเชื่อใครเขาว่าทำบุญมากก็ได้บุญมากทำมากก็ได้บุญมากทำน้อยก็ได้บุญน้อย อย่าไปหลงเชื่อเขาเชื่อครับ เพราะเวลาเราเดือดร้อนเนี่ยไปขอคืนไม่ได้หรอก นะครับน่าสงสารเยอะบางคนเนี่ยทำซะจนหมดเนื้อหมดตัว ถึงคราวหมดเข้าแล้วเนี่ย นะไปออก
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้านำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรสัมมาทิฏฐิถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะและศรัทธาของคุณบุญยิ่งเนนจิบศรัทธาของคุณบางอ่อนโพสีปัทมากุลศรัทธาของคุณพัฒนันพ้นภัยศรัทธาของคุณสุชาดาโพเงินร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพขออนุโมทนาสาธุมณโอกาสนี้นะครับแล้วคืนนี้เวลาหมดต้องติดตามรับฟังกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณสุชาดาอุตริศรัทธาของคุณปราณีสงเคราะห์ธรรมศรัทธาของคุณศักดาเผือดงามศรัทธาของคุณบางอ่อนเต็มชื่นร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพ ก็จะได้อนุโมทนาสาธุกันในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้เวลาหมดหมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อน ขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญาจงมาเกิดมีแก่คุณบุญยิ่งเนนจิบคุณบางอ่อนโพสีปัทมากุลคุณพัฒนันพ้นภัยคุณสุชาดาโพเงินและท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกันสวัสดีครับ
คิดไม่อ อกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง ศึกษาพระธรรมทำจิตใจให้สูงส่งรักษาศีลให้มั่นคงจะไม่ลง อบาย คบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตชีวิตก็มีความหมาย พระศาสดาไม่สอนให้คนงมงาย